เนี่ย
EP นี้ผู้หญิงแสนรู้เราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราว
ถ่ายทอดสดเหรอ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนไม่ใช่ถ่ายทอดสดอันนี้อัดวิดีโอนะฮะ เป็นไงทุเรียนตอนนี้
อ๋อ โอ้ทุเรียนตอนนี้เหรอก็ เยอะแยะเลย แล้วก็มีครูเขา หัวดีหัวดีครูคนนี้ยอมรับเลย
อืม อืม
เขาก็ไปเอา ทุเรียนมาจากตลาดไทยอะเนาะ
อืม
เขาบอกว่าเขาเหมามาเลยเป็นตะเข่งใหญ่ยกตะเข่งเลยเหมามาเลยก็ได้ราคาถูกใช่ไหมล่ะ
ยกเข่งเออยกเข่ง มันก็จะได้ราคาถูก
เออแล้วเขาก็มา
อืม
ขายที่โรงเรียนก็เขาเอาเวลาหลังจากที่เลิกสอนแล้วอ่ะเออเลิกสอนแล้วจะกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
เปิดท้ายขายของว่างั้นเถอะทุเรียนแล้วเขาขายเฉพาะเนื้อนะ
อืม อืม
ใครจะเอาโลนี้
อืม
เอออย่างเงี้ยเอ้ยเขาจะเอาลูกนี้เขาก็เฉาะให้เลยแล้วก็ชั่ง
อืม อืม
กิโลละ450
อืม
โอ้เขาท่าดีมากเลย
โอ้กิโลละ450ใช่เหรอ
ก็ผ่าก็ใช่ก็เอาเฉพาะเนื้อไง
อ๋อไม่เอาเปลือก
ไม่เอาเปลือกก็คือว่า
อ๋อ
อ่า จะเอาลูกนี้อ่ะเฉาะลูกนี้แล้วก็แกะเนื้อออกมาแล้วเอามาชั่งเงี้ย
อืม อ๋อหมายถึงว่าให้พิสูจน์เนื้อกันก่อนว่าถูกใจไหมเงี้ยเหรอหมายถึงว่าเลือกลูกกล่อง
ก็ไม่รู้ว่าพิสูจน์หรือไม่พิสูจน์แหละแต่ว่าก็ว่าก็ไม่ได้ไปซื้อกับเขาเห็นเขาลุมลุมลุมกัน
อืม อืม
ก็เลยถามคนที่เขาซื้อครูที่เขาซื้อเขาบอกว่าเราจะเอาลูกไหนเราก็เลือกเสร็จแล้วก็เขาก็เฉาะให้ผ่าให้แล้วก็แกะเอาเนื้อแล้วก็เอาไปชั่ง
อืม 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 อ๋อแสดงว่าขั้นตอนเฉาะนี่เราสามารถเปลี่ยนใจได้
ไม่แน่ใจไม่
เปลี่ยนใจได้ไหม อ้าวงั้นจะเฉาะทำไมหมายถึงว่าเฉาะดูเนื้อก่อน
อ่ะก็ คงก็ไม่รู้อ่ะก็เพราะว่าเรา
เพราะว่าโลขนาดนี้นะโลละ 400กว่า
โล 450อ่ะสมมุติว่าก็คงจะได้มั้งก็ต้องพิสูจน์เนื้อก่อนอ่ะ
เออ เออแสดงว่าต้องดูเนื้อก่อนอืม
อ่ะจะเอานี่ก่อนอ่ะพอใจไหมถ้าพอใจเขาก็แกะ
อ่าโอเคเข้าใจละ
แกะเสร็จแล้วก็เอาขึ้นชั่ง
อืม โอ้
กิโลละ450บางคนก็เลือกลูกเล็กก็อาจจะไม่ถึงโลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เพราะว่าทุเรียนเนี่ยโอ้โหปัญหาเรื่องเนื้อที่ถูกใจเนี่ยมันยาก บางทีเนื้อก็นุ่มไปนิ่มไปแล้วก็หวานจนขมอ่ะ
โอ้ยกรอบนอกนุ่มในจะอร่อย
โอ้โหมันหายากไง เนื้อในอุดมคติอ่ะ
โอ้แต่เราไม่มีความชำนาญอ่ะขอร้องว่าอย่าเอามาผ่าเองแหมงตอนนั้นใช้ทักษะผ่าขนุนเลยอะ
อืม อืม อืม
<laughs> แม่งไม่ได้กินเลยเละ
อืม
แล้วก็ เราไม่รู้ว่าแบบไหนสุกพอดีแบบไหนไม่สุกพอดีเพราะฉะนั้นอะทำอย่างนั้นอะถูกเพราะปีหนึ่งมันออกครั้งหนึ่งถ้าเราอยากกินก็
อืม อืม ก็บอก
ซื้อกินซะก็ไม่ต้องไปกินบ่อย
ดูจากคลิปเขาบอกว่าให้เลือกลูก ป้อมป้อมไม่ใช่เหรอไม่ใช่เลียว ลูกป้อมป้อมเนื้อมันจะเยอะ
ไม่รู้อะ เพราะว่าไม่ได้สันทัด
อืม
ก็คือเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่เราเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
อืม
เออเวลาทุเรียนมันแพงใช่ไหมเราก็ไม่กล้าซื้อมากินเราปฏิเสธบ่อยๆปฏิเสธบ่อยๆ
อืม อืม อืม
เราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆกับทุเรียนน่ะ
ใช่
มีก็กิน
อืม
ไม่มีก็ ไม่เป็นไรแต่เคยซื้อมากินแหละ
อืม แล้วชอบเนื้อแบบไหนกรอบ
มันก็กรอบนอกนุ่มในก็อร่อยดีอ่ะ
มันหวานจนขมหรือชอบทุเรียน
โอ้ยไม่ใช่หวานจนไม่ใช่นั่นจนขม
มีชะนีก้านยาวไอ้หมอนทองชอบอะไรอะ หรือหลงหลิน
โอ้ไม่เคยกินเพราะมันแพง
หลงลับแลหลินรักไทยป่ะ
ลิ้นไม่ถึง ก็แค่หมอนทอง กับชะนีนี่ก็อันไหนก็ได้เพราะเราไม่ได้สันทัดเรื่องนี้เนี่ย
อืมไม่ใช่เจ้าแม่ทุเรียน
ก็เหมือนคน ไม่ใช่เจ้าแม่ทุเรียนแล้วก็ไม่ใช่
อืม
เจ้าแม่คอกาแฟอะไรอย่างเงี้ยกาแฟเลยก็กินได้หมดยกเว้นกาแฟทูอินวันก็ไม่ชอบ
อืม อืม ทำไมอ่ะ
ก็เป็นคนไม่ชอบกินกาแฟ
อืม วันนี้ผู้หญิงแสนรู้ของเราก็ยอมแพ้ในเรื่องของทุเรียนนะครับ นอกจากทุเรียนเขาจะรู้เรื่องอื่นแต่เรื่องทุเรียนยอมแพ้ใช่ไหมคะ <laughs>
เรื่องทุเรียนเรื่องของแพงๆไงจะยอมแพ้เพราะฉันเป็นคนโลโซ
อ๋อ อ่า
เราต้องใช้จ่ายมัธยัสถ์ใช่ไหม
อ่าเสื้อผ้ามือสองอ่ะ
โอ้ยเสื้อผ้ามือสองนี่ชอบเลย
นี่ผู้หญิงแสนรู้ของเรานี่จะเชี่ยวชาญมากเรื่องของมือสองเอาว่ามา
ที่ชอบใส่เสื้อผ้ามือสองเนี่ยหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าของขี้ริ้วขี้เหร่นะ
อืม
ตาดีได้ตาร้ายเสียจะของถูกของแพงนี่ มันก็ อยู่ที่ความพึงพอใจของเรา
อืม
ที่เราไปซื้อของมือสองเนี่ยคือมันมีให้เลือกเยอะใช่ไหม
อืม อืม
และส่วนใหญ่นี่เป็นเสื้อผ้าที่ดีๆทั้งนั้นน่ะ
ไม่กลัวโรคผิวหนังเหรอที่ติดมากับเสื้อผ้า
เอ้า เราก็เอามาซักสิยะ
อืม
ซื้อมาปุ๊บแล้วจะไม่ซักเลยไงใส่เลยเหรอ
อืม
เออมันก็ต้อง แหมเราก็ต้องมีอนามัยหน่อยถึงแล้วชอบของมือสองของมือสองนี่มันมีให้เลือกเยอะแล้วก็
อืม
เหมาะ เหมาะกับเราอ่ะ
ลองแนะนำวิธีเคล็ดลับการเลือกซื้อของมือสองหน่อยสิ
ก็เอา ตามสบายเลยยังไงก็ได้เอาที่เออดูสภาพมันดีๆหน่อยแต่บางคนสภาพ มีตำหนินิดหน่อยอันนั้นก็คือของมือสองมันก็ต้องมีตำหนิบ้าง
อืม อืม
เราพึงพอใจเราก็ซื้อเราอาจจะมาซ่อมมาชุนนิดๆหน่อยๆแต่ใส่แล้วมันเข้ากับตัวเราอ่ะ
อืม อืม อืม
เออมันเข้ากับบุคลิกของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวเองจะชอบเสื้อมือสองเพราะว่า
อืม
มันมีหลากหลายให้เลือกแล้วมันก็ตรงกับบุคลิกของเราด้วย
อืม
เออ แต่อย่างเสื้อผ้าใหม่ๆนี่ก็ซื้อแต่ถามว่า จะซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆเนี่ย เราก็ใส่แค่เท่าไหร่
อืม
ครั้งสองครั้งเราก็ไม่อยากใส่ละอย่างเสื้อผ้ามือสองเนี่ย
อืม
ถึงเราจะใส่ไม่บ่อยก็จริง
อืม
เราเอาให้คนอื่นต่อไปมันก็ไม่ได้เสียดายอะไรมากใช่ไหมล่ะ
อืม อืม อืม
อืม เราก็สามารถเปลี่ยนบ่อย
เสื้อผ้าดิมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่บอบบางนะแต่จริงๆมันอยู่ยืนยงมากเลยนะเห็นไหมคนบางคนที่เสียชีวิตไปแล้วเสื้อผ้าเขาก็ยังอยู่ยังนำไปบริจาคได้เยอะแยะนะฮะเสื้อ มีอายุเป็น10 ปีก็แล้วกันน่ะเสื้อผ้าที่แบบไม่ได้ใส่บ่อยๆเนี่ย หรือเก็บไว้ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยเห็นไหม
เออเสื้อผ้านี่มันต้องดูแลเวลาซักก็ไม่ใช่ว่าตาก3
อืม
วัน 7 วัน ซักปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องทางที่ดีนะต้องให้มันได้แดดหน่อยๆเออเพราะว่าเสื้อผ้ามันจะหอมกลิ่นแดด
อืม อืม
อ่ายิ่งช่วงเนี้ยหน้าฝนนะน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเกิดถ้าไม่ได้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย
อืม
ก็ใช้น้ำยาที่ฉีดกันอับอ่ะ
อืม
ก็โอเคนะก็ช่วยได้อยู่
อืม
เพราะว่า เสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่เก็บมาแล้วนี่จะเอาสุมสุมไว้เมื่อเราซักเสร็จแล้วเราเก็บเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาคัด
อืม
อันนี้ตะกร้าผ้าที่สมควรที่จะต้องรีด
อืม
เสื้อผ้าบางตัวก็ ไม่จำเป็นต้องรีดก็ได้เสื้อผ้าอย่างเช่นเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้พิถีพิถันอะไรขนาดนั้นเพราะชีวิตเราบางอย่างก็ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
อืม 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 อืม
อย่างเสื้อผ้าบางตัวอย่างเช่น เป็นผ้าฝ้ายผ้าอะไรที่มันยับหน่อยแล้วก็ เอาไปรีดหน่อยเพื่อดูไม่น่าเกลียดแล้วเวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ยอย่างเราใส่วันเนี้ยเราคิดว่าอุ้ย
อืม
เหงื่อไม่ได้ออกแล้วเราเอาไปใส่ต่ออย่าคิดอย่างนั้น
อืม
เหงื่อของเราเนี่ยมันออกบางทีเราไม่รู้ตัวหรอก มันก็ซึมซึมมาแล้วมันจะอับเพราะฉะนั้นไม่ควรจะใส่ซ้ำอีกละ แล้วเวลาเก็บเสื้อผ้าก็คงจะลงในตะกร้าให้มันเรียบร้อยไม่ใช่ว่า ถอดตรงไหนกองตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คนที่มันตามน่ะมันเหนื่อยถ้าครอบครัวนะ
นี่ว่าฉันใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ
เออเออ
ถ้าได้ทำก็แสดงว่ารับไปถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องรับ
นี่ก็คือสาระดีๆจากรายการผู้หญิงแสนรู้นะฮะติดตามได้นะครับคุณก็จะได้รับความรู้ดีๆเหล่านี้จากผู้หญิงที่ฉลาด มีความสามารถหลายๆด้านด้วยกันฮะไม่ว่าด้านศาสนาจิตวิทยาด้านสุขภาพ
อืม
ด้านโอ้ยหัตถกรรมอะไรต่างๆแสนรู้นะฮะ
แสนรู้นี่มันใช้กับคนไง
เออก็รายการผู้หญิงแสนรู้ไง
อ๋อ
เราจะไปตั้งชื่อให้มันจืดๆไงเนาะ
อ๋อ เอออ่าโอเคพอๆกับหมาแสนรู้
นี่ คนไหนที่เขาแบบ เป็นเพื่อนเขาหรือคนที่เขาสนิทรักใคร่กันอะไรเนี่ยเขาก็จะเรียกคุณปลาคุณปลานินอะไรประมาณนี้ แต่คนไหนไม่ค่อยชอบรำคาญเขาเรียกคุณปลาเน่า เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะฮะสาระวันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้เลยว่าคุยเรื่องอะไรตั้งแต่ทุเรียนกับเสื้อผ้ามือสอง
เขาเรียกว่าคุยไร้สาระ
เออ
เขาเรียกว่าคุยเรื่องสัพเพเหระก็แล้วกัน
โอเคนะฮะ
เอออ่ะพอก่อนเถอะ
ขอบคุณครับ ติดตามด้วยนะกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ
อยากทำบุญต้องกดไลค์กดแชร์
อืม